Splinter time! Clutch.
มาลองเล่นเกมฟรีใหม่กันหน่อยดีกว่า ที่ได้อดีตนักแข่ง ซี เอส จี โอ อย่าง Shroud มาเป็นที่ปรึกษาด้วย เกมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า และในคลิปนี้ก็จะเป็นการเล่นครั้งแรกของผม หลังจากผ่านโหมดฝึกสอน ผมก็ลุยสนามจริงเลยละกัน แล้วยังไงอะ balance all in ลองนี้ดิ จะได้เนี่ย จะได้ชิปอะเอา เราต้องไปกัน
Ready up.
อ๋อ เอ บี อ่ะ อ๋อ เราต้อง เราต้องผัด อ๋อ โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ อีกตัวหนึ่งก็จะปืนนี้ ปืนไม่เหมือนกัน เฮ้ย โอ้โห ชี้อ่ะ โอ้ my god เต็มหัว เฮ้ย แตกไววะ อืม เหลือสอง อ๋อ เหลือสามด้วยประเด็น เรียบร้อย นี่เลือดเต็มเลย อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
Round lost.
อืม เราสามารถมาเลือกได้ เอส เอ็ม จี ลองดูดิอ่ะ เฮ้ย แล้วกล่องไม่ได้ซื้อด้วยอ่ะ อู้เยอะเยอะเยอะ อู้เยอะนะ ไหนหนึ่งเว้ย
Last standing.
โอ้โห มาโผล่ตรงนี้
Round lost.
โอ้ my god นี่ดีกว่านี่ ซื้อไม้หมด อะไรซื้อได้ซื้อหมด เออ เอา ตัวนี้ไว้นี่ โอเค แล้วก็ลูกซอง ลูกซองมาไว้นี่ดีกว่า อ๋อ นี่เป็นสายตาเพื่อนที่มอง เอ้ย จริงว่ะ โอเค เพื่อนดูไป
Zeus has been planted.
ไปแล้วด้วย เอ้ย อะไรวะ
Adrenaline. Throwing splinter. Splinter grenade out.
อ๋อนี่พวกเราเนี่ย กูยิงพวกตัวเอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย <laughs> คือยิงพวกตัวเอง เชี่ยอะไรวะเนี่ย ได้หนึ่ง เอาแฟต
Throwing flash grenade. Splinter.
นี่ได้สอง เรียบร้อย
What?
อืม โอ้โห เต็มหัว โอ้โห รอบนี้เฉิดฉาย อุ้ย
Flash out.
โอ้ my god เรียบร้อยหนึ่ง โอ้ย
Starting adrenaline.
เร็วกว่าแล้วกันเฮ้ยเพื่อนไปหล่อยแล้วเพื่อนโดน
Ready on the Zeus. You're the last standing.
Behind you, behind you. Nice.
Ready on the Zeus.
อุ้ย เฟิร์สซูพีมเอาอีกแล้ว ดีหรือเปล่า
Adrenaline activated.
โอ้ my god
Splintering them. Throwing flash grenade.
โอ้หลังทั้งหน้าทั้งหลังเลยโถ่เอ้ย อ่านี่สลับฝั่ง โอเค เอาปืนนี้แล้วกันนะ กับ กับเกาะก็ก็เหมือนกันเออถ้าซื้อนี้ก็จบ เลย
You have the Zeus.
อุ้ย
Splinter grenade out.
เก็บสอง ไอ้เหี้ย เอาบอมบอมอยู่กับกูกูไม่แพ้เลยโหลืมโทษทีโทษที เพื่อนโทษที
You're the last standing.
I'm going for the plant.
โอ้เพื่อนโดนเลยแม่ง
Zeus has been planted.
เฮ้ยโอ้โหแม่ง
Splinter time! Clutch.
เรียบร้อยโอ้โหคันเองครับผมโอ้ย ระดับเฟิร์สซูพรีม ลูกซองไว้เล่น ปั๊มระยะใกล้
Don't forget.
เฮ้ยเราไม่มีเกาะ เราไม่มีเกาะ โอ้ยเกือบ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 
Zeus has been dropped.
Splinter.
Zeus is down on the field.
Splinter grenade out.
โอ้หลังมา
Zeus has been planted.
เฮ้ย
You won the round.
โอ้โห <laughs> มาอยู่ด้วยกันเฉยเลย
Hex barrier in place.
Splinter! Throwing Splinter!
เอ้า
Zeus carrier is down.
เชื่อหลังมา
Flash
One on site.
That's five on your team. Adrenaline.
Their opponents won.
อุ้ยนิดเดียว มีตัวอยู่หลังนั้น
Throwing a splinter. Splinter away.
Smoke here.
ได้หนึ่งโอเคในรู
Flashing.
Meltdown is here.
ได้สอง
Barrier ready.
เราแพนเนาะโอ้เราเราลืม
I'm going for the plant.
ลืมแพนลืมแพนโอเคตัวสุดท้ายเรารู้ละรู้ตำแหน่งละ
Place in the grass.
Team one.
โอ้โหสุดยอดเพื่อนอยู่นู่นกันหมดปะวะ
Are you, are you ready? I smoke.
Dropping smoke.
Splinter time. Splinter.
Flash out. Flashing.
Last standing.
Low, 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 low. Very low.
Attackers have taken the match.
เรียบร้อย อันนี้คือชนะแล้วใช่ไหมโอ้โหเกมแรกก็ เอ็ม วี พี เลย